สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนคือเก่าค่ะ มื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งพี่น้อง หรือว่าส้มตำ สิมากินกับไอ้ต้มบักหอยนาพี่น้องนี่ หอยนา หอยลายขี้กระต่าย ฮ้องอีกชื่อหนึ่งว่าหอยลายขี้กระต่าย มาเด้อค่ะ มากินกับฝนมื้อนี้ ส้มตำตำเองพี่น้อง หอยก็ซื้อมาจากตลาดมาต้มเอง <coughs> ผักก็สิมีผักสลัดพี่น้อง มากินแกล้มผักสลัดกับไอ้ถั่วพู อันนี้ก็สิเป็นไข่เจียวเอามาไว้กินแก้เผ็ดพี่น้อง สิตำเผ็ดแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ก็เลยเอามาไว้กินแก้เผ็ด ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ฝนนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อว่าฝนสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้เด้อ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกะติบหนึ่งพี่น้อง เอาไว้ข้างล่างเด้อพี่น้อง เต็ม เต็มแล้ว มาค่ะ มาแซ่บๆนำกัน หอยนา หอยนาขี้กระต่ายพี่น้องกับตำบักหุ่ง เดี๋ยว ตำบักหุ่งก็สิบางๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง ตำหลายเติบพี่น้องนี่ โอ้ บักพริกยังไงอยู่เลย แนมเห็นบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆเลยมื้อนี้ตำเอง มาแซ่บๆนำฝนเด้อ จวดดีแท้ละพี่น้อง เผ็ด กินเหมือนน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง หวาน บ่ดาดท้อง หน่วยกำลังพอดีเลยพี่น้อง หอยนามันสิแซ่บกว่าหอย พวกหอยเชอรี่ หอยอันโข่ง หอยปังเด้อพี่น้อง มันสิหวานๆ หน่วยหลายๆ จะบ่แม่นหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง หอยนาเฮา เนี่ยมันจะหวาน รสชาติหวานแซ่บ เนี่ย วางไม้จิ้มไว้ใส่ มันใส่ไม้จิ้มนะครับ แงะบ่ออกพี่น้อง ต้ม แต่ทำไมอีกอันหนึ่ง ฝนไปใส่ ฝนเอาไม้มา จิ้มจนไม้หักพี่น้อง สิต้มสุกไปบ่ งัดแงะออกยากนี่ เนาะ มาแล้ว เห็นบ่ ฝนสิคุยกับตำบักหุ่ง ตำบ้านๆ เลย ตำเส้นน้ำปูพี่น้อง หอม คำใหญ่ๆ นำกันพี่น้อง แซ่บ ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง โลละ 100 หอยนะ เบิดนี่ละ 100 พี่น้อง ก็บ่หลายปานใด ทั้งเปลือกมันนำเนาะ ทั้งหนักเปลือกหนักทั้งนำ โอ้ย ตุ้ยก็ตำบักหุ่งมาเด้อพี่น้องเด้อ กินกับฝนเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ค่ะ ตำอีปูนาพี่น้อง ตำเผ็ดๆ คืออยากเผ็ดๆ ตุ้ยก็ตำบักหุ่ง <coughs> หยิบยากพี่น้อง โอ้ เผ็ดนำก้นแล้วเว้ยพี่น้องบัดนี้ น้ำเผ็ดนำก้นเนาะ หวานเยิ้มๆ หวานๆ เลย เอาไข่ทอดมากินแกล้มพี่น้อง แก้เผ็ด ผักก็สดดีครับพี่น้อง สลัด เผ็ดนำก้นพี่น้องเอ้ย หวานเนาะ ทั้งกินทั้งสิได้นั่งไห้ขึ้นมาเลย เผ็ดนำก้นพี่น้อง ฝนใส่พริกหลายเติบ มันคือจากเผ็ดๆ บักหอย บักหอยจูบ บักหอยขม ป่นมาหน่วยหนึ่งพี่น้อง กินไปมาเผ็ดนำก้น อ๋อ มันขันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดๆ นี่แหละ อาหารอีสาน พอได้กินอยู่พี่น้อง บักหอย บักหอยแหน่ ฮวกแหน่ อยู่ใกล้ตลาดอีสาน เพิ่นจะมาลงขาย เป็นร้านสำหรับอาหารคนอีสานไหมพี่น้อง มีทุกแนว มีบักหอย มีไก่บ้าน ข้าวเม่าก็มี ตอนเห็ดออกหลายๆ อะ เห็ดละโงกก็มีพี่น้อง โลละ 300 อยากกินก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็ต้องซื้อเพิ่นกินล่ะพี่น้อง บ่มีหม่องไปเก็บ บ่เผ็ดพี่น้อง พริกหน่วยใหญ่ๆ ว่ามันสิบ่เผ็ดมา ใส่ไปซะเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ เห็นบ่ อู้ พี่น้อง มีแต่หน่วยบักพริกบ่เนี่ย ว่ามันสิบ่เผ็ด หยุมใส่ หยุมใส่ ตายบ่ปะเนี่ย โอ้ย เอิ้นบักพริกอีหยังพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นว่ามันสิบ่เผ็ด หยุมใส่ หยุมใส่แล้วเพิ่นน่ะ โอ้ จวดจาดคักบ่บัดนี้ กินไข่แก้เผ็ดพี่น้อง ขาอีกะปู มักคักแม่นขาอีกะปูอยู่เลยพี่น้อง เพิ่นก็สิหน่วยบ่ มักหน่วยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง หน่วยกลางๆ คันใหญ่หลายฝนว่ามันหัวมันแข็ง หน่วยกลางๆ กำลังพอดีกิน กับอันต้มบักหอยถืกกันคักพี่น้อง เนื้อหวานดีคัก เผ็ดแต่ว่าแซ่บพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดมันก็บ่แซ่บ โอ้ จำน้ำ จิ้มกับน้ำตำบักหุ่งนัวๆ พี่น้อง พี่น้อง อุ๊ย หลุดมือซ้ำ หวานพี่น้อง เนื้อหวาน เอาไปอ่อมก็ได้เด้อพี่น้อง หอยนานี่ฝนก็เคยเอาไปอ่อมคือกัน แซ่บคือกัน อ่อมคือบักหอยขมเฮาเนี่ยพี่น้อง อ่อมหอยจูบ มันแซ่บคือกัน ต้องใส่เครื่องแซ่บพี่น้อง โอ้ย ไก่คำใหญ่ๆ พี่น้อง เผ็ด ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะพี่น้อง โอ้ย เอาไปแล้วพี่น้อง เผ็ด หยุมใส่ หยุมใส่ว่ามันสิบ่เผ็ด โอ้ สุดยอดเลย ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่องสาวอีสานพากินเด้อค่ะ โอ้ แล้วพี่น้องมื้อนี้พาพี่มาน้องมากิน โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแฮง ออกฮ้อน เผ็ดแฮงพี่น้อง ออกฮ้อนปากเลย ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ฝนนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ฝนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ มื้อนี้ก็พามากินส้มตำอีสานเฮา ใส่ปูนา ใส่น้ำปลาร้าหนงๆ พี่น้อง กับไอ้ต้มหอยนา หอยลายขี้กระต่ายพี่น้องนี่ หน่วยกำลังพอดีกิน เผ็ดพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาแซ่บๆ แค่นี้แล้วพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เผ็ดคัก ยุ้มใส่ ยุ้มใส่ ค่ะ คลิปนี้ฝนก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ บัดนี้พ้อกับฝนคลิปหน้าเด้อค่ะ สิพามากินแนวแซ่บๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ